ที่ เนาะ ຊ່ອຍເຕັມທີ່ แต่ว่ามันเกิดนี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นเบิ่ง แม่นหยังพี่น้องเอ้ย ผู้ อ๋อ โธ่ จักแม่นหยังหยัง บอกแล้วร้อยเทื่อพันเทื่อ จักสิว่าจั่งใดเนาะ บ่ได้ใส่ใจ บ่ได้สนใจ สกมาเทศะอิหยังแบบ โอ้
ເອົາ ລືມ ສະບາຍ
<laughs>
ສະບາຍດີ. ເວົ້າຫຍັງບໍ່ອອກ.
ຂອບໃຈທາງຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອ ລົດຜ່ານມາ.
ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເຮັດໃຫ້ໝົດ ຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍທ່ານນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ເຈົ້າອອກມາລູກ ອອກມາເດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຮູ້ສຶກຜິດບໍ່? ຢາກຂໍໂທດເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເອົາເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຂໍໂທດໃຜທັງນັ້ນ ຂໍໂທດເຈົ້າເອງເດີ. ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງດອກ ເພິ່ນຊ່ອຍ ເພິ່ນຊ່ອຍໄປເພິ່ນທານ
ເພິ່ນຢາກໃຫ້
ເພິ່ນຢາກໃຫ້ເຈົ້າມີຊີວິດທີ່ດີ ມີຄອບມີຄົວ ມີຢູ່ມີກິນ ເຮືອນຊານລານແປ້ນ ມີຂອງຕົວເອງ. ບໍ່ຕ້ອງໂທດໃຜທັງນັ້ນ ໂທດຕົວເອງ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຕົວເອງເດີ.
ກໍແບບທີ່ເຮົາເວົ້າເນາະ ບໍ່ເຊັງເນາະ ທາງນີ້ຄືເຈົ້າເລືອກເອງ. ບໍ່ມີໃຜມາກຳນົດ ເຈົ້າ
ບໍ່ມີໃຜກຳນົດ ເສັ້ນລາຍຜ້າຜູກແຂນໃນແຂນເຈົ້າ ມັນຊິຂາດເມື່ອໃດກໍບໍ່ຮູ້ ມັນເປັນຂອງເຈົ້າເລືອກເອງເດ້. ຈະເລືອກສີສົ້ມ ແຕ່ບາງຄົນອື່ນມັກສີແດງ. ແມ່ນບໍ່ລະ? ຜ້າຜູກແຂນ ຄືມັນເປັນເສັ້ນລາຍ ໃຫ້ເຈົ້າເລືອກເອງ. ອັນນີ້ຄືກັນ ຢ່າໄປໂທດຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຄົບກັນຕັ້ງແຕ່ຕອນທີ່ວ່າຊິຂຶ້ນເຮືອນພຸ້ນບໍ? ເຫັນແຊັດຫາກັນຢູ່. ເອີ ແຕ່ຂຶ້ນເຮືອນແມ່ອຸສາກໍເຫັນລົມກັນຢູ່.
ເພາະວ່າເລື່ອງຈັ່ງຊີ້ນີ້ມັນເນາະ ຊິເວົ້າກໍ
ມັນເວົ້າງ່າຍໆກໍອັນນີ້ເຈົ້າເລືອກນະ ແຕ່ທາງຄວາມຄິດເຮົານະ ເຈົ້າບໍ່ສົມຄວນເອົາເລີຍ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມດອກ ເຈົ້າຊິເອົາກັບລາວ ແຕ່ມັນເປັນຫ້ອງຜົວ ກໍຄືທີ່ແມ່ຮັກເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ທີ່ວ່າລ້ຽງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ວ່າ ຊູບໍ່ອາຍ <laughs> ຊູແນມໜ້າກັນຕິດເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ. ທາງເຮົາກໍຂະໜາດບໍ່ໄດ້ແຄ່ ຄັນວ່າປະກໍຄືປະໄປເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃກ້ເລີຍ.
แนมหน้าก็บ่อยากแนมปานใดหั้นนะแต่เจ้าก็อยู่ได้คือกันยอมรับเจ้าคือกันหั้นแหละเฮาก็จักได้หมดคำสิเว้า
โดย เดี๋ยวขอแทรกก่อนแป๊บนึงซะเนาะเอาจุดเริ่มต้นนั่นนี่ไผมักเป็นคนมักก่อน
เราเป็นคนแชตมาก่อน
ทางน้องชายเนาะ น้องชายของผัวแชทมาหาเจ้าแต่เจ้าตอบว่าจั่งใด
เราก็ตอบว่าบ่มีเน็ต
อันไหนก็
<laughs> บ่มีเน็ต <laughs> สิว่า
<laughs> เอ้าโทรมาตอนบ่มีเน็ตเนาะ
เฮาก็ตอบว่าบ่มีเน็ต
เออโอเค
เจ้า ถามต่ออีกบ่เชียง
เออ
แล้วไผไปหาอีกบัดนี้
ฮะ
เขามาหาหรือเจ้า
เราละไป
เขา <laughs> เขาโทรมาเขาบ่มีเน็ตเขาไปหาเลย
เออ
บ่ได้2-3อาทิตย์แล้ว
ก็คือกันนั่นแหละ
บ่เขาเจ้าโทรมาหาเจ้าแหละเจ้าบอกว่าบ่มีเน็ต และเหตุมันเกิดจากเจ้าเอง เจ้าตาไปหาหมองเฮ็ดงานเลยบ่
อันน่ะแล้วเราเติมบัตรบัดนี้เราก็ตอบไปคือเราว่าตอบว่าแม่นไผนี่ เพราะว่า หล้าน้อยเด้เป็นน้องของเฒ่าเตี้ยเด้ เพิ่นก็บ่จื่อดอกเราว่า
ตอนนั้นคุยกันรู้อยู่บ่ว่าเป็นน้องชายหรือน้องชายผัว
รู้แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเด้
รู้อยู่ แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้า เออพอเห็นแล้วปิ๊งเลย
เออ
<laughs>
แบบง่ายๆเลยนะเนาะ
เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย เอาจุดเอาง่ายๆซะนี่เหตุนี่ไม่ได้เกิดจากเจ้าบ่เลยเนาะ นั่นแหละคือบ่ใช่บอกบ่ต้องไปโทษไผโทษตัวเอง บ่ต้องไปขอบคุณคนอื่นขอบคุณตัวเอง เพราะว่ามันเหตุเกิดจากตัวเองเบิดเลยเนาะ
อัน
อา
บางเขาขอถามหน่อยจังหน่อยนี่ เวลาที่เขาให้เวลาที่เขาเว้าเขาเจ้ามีความรู้สึกแนวใดบ่ ว่ารู้สึกเข้าใจบ่เสียใจบ่อิหยังหั้นนะ ก็รู้สึกอยู่พยานและสาวถาม
ความรู้สึกนั่น เกิดอยู่ แต่ปัญญาบ่เกิด ความรู้สึกนี่รู้อยู่ แต่สติปัญญาบ่เกิด มันก็เลยกลายเป็นที่ ยังคือเก่า เนาะ เพราะว่าเราบ่ได้แสวงหาหยังเลยเดะ เราอยู่จั่งซี้เราก็เอาแบบนี้ กูกินจั่งใดกูก็เฮ็ดแบบนี้เรือนชานลานแป้นรกจั่งซี้กูก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
โอ้ย
เออ
สาสนวนซื้อใหม่จะได้เด้
เนาะ คันสิเว้าก็ มันกลายเป็นแบบว่า เราบ่ได้ ไขว่คว้ากระตือรือร้น อันนี้เลย ถามว่ายากบ่บ่ได้ยากเดะเรือนชานลานแป้น
ยังเอาผัวมาอยู่คือว่าดีเห็นปัดกวาดเงินซานไปยังคือเก่า
อา
เอาเลยนะเอาเลยนะ มื้อน่ะคือว่าโทรเอาผ้ามาแน่เอาผ้ามาแน่ที่ทางหยาก็ยังคือเก่า เขาเลยเฝ้าถิ่มกองพื้นให้เขาละ เพื่อเอาผ้ามาส่งโอ้ย
เอาเนาะวันนี้มีครอบมีครัวแล้ว สิเริ่มเฮ็ดแบบใดนี่นะ
พอดีเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
ถามเวียกไว้แล้วกำลังสิไปเฮ็ดพอดีเอื้อยหล้าโทรไปก่อน
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย เพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่อนเก่าเพิ่นนั่นแหละ เก็บขี้เหงื่อ เฮานี่ไปขายเครื่องอยู่เข้มพอง
ลูกเลยค่ะ
เรื่องเขาไปปะเมียเรา บ่เสีย อันนี้เราปลดออกได้บ่
อะไรก็
ซาเล้งปลดออกได้บ่
ซาเล้ง
โดย
แล้วแต่ เจ้าสิหันแต่ตีนออกก็ได้
เอ้า
แล้วแต่เจ้า
เออดูแลเจ้าแต่เจ้าปลดออกเลยจะเสียไว้ใส่
เออ
เงินเงินละชน
เออ ทำไม
บ่
เออ
สิบ่ได้เข้าไปเด้
คันเมียนเนี่ยนี่เราบ่กล้าเมียนดอกขนาดแบบบ่ยังเสียแหละ
เอาเดี๋ยวตัวนี้จะคุยกันพี่น้องเนาะ เรื่องในครอบในครัวจุเจ้านั่น เบิ่งแยงกันบัดนี้เด้อ
โดย
เกิดแก่ศรัทธามีคอยเว้าคอยจากัน เพราะว่าเขามีครอบมีครัวเจ้าก็เคยผ่านมาแล้ว เรื่องให้เรื่องผิดเรื่องเถียงกันนี่ก็บ่ฮู้นำอันนี้เนาะ แต่ว่าหนึ่งมาสำคัญอย่าลืมลูกเด้อ น้องกมุล ต้องจำไว้ว่าน้องกมุลนี่เป็นคนที่ฮักที่แพง FC เพิ่นฮักเพิ่นแพง ตามด้วยคือบ่เชียงนี่แหละเห็นใจทั้งลูกเจ้า เราทั้งเจ้านี่สิบ่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮา ฮู้แต่ใดมาแล้วเนาะแต่ว่าเฮาอยากซอยลูก
อันนั้น
อยากซอยให้มีแต่ว่าเฮาซอยนี่อยากให้เพิ่นได้ดีขึ้นหั้นแหละ แม่นอยู่เจ้าอยู่ระดับนั้นแต่ว่าอยากให้ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าไปปลูกหมากพริกหมากพายแต่มันบ่ออกดอกออกผลไผสิกล้าปลูกปลูกไปมีแต่แห้วยังหนักไหม้อีกบาดนี่ เออ บ่เอานำแบบนี้เนาะ อันนี้ เรื่องครอบเรื่องครัวเรื่องเขาลงเขาลองแล้วแต่ซุมเจ้าสิคุยกันบัดนี้เด้อ
ขอแต่นี่แหละรักษาให้ดีเพราะผู้ใหญ่เพิ่นสร้างให้ลูกเต้า
อืม โดย
สุดผัวเจ้าบ่มีสิทธิ์หยังเลย เจ้าคือกัน <laughs> เอาบอกเองแล้ว
อันแรกก็ เรื่อง บ้านเรือนชานที่ดินตอนหญ้ารถรางรถจักรทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดแก่ในการมอบที่ผ่านมา เป็นของเจ้าเบิดคือเก่าคือเดิม
อืม
เนาะ
ยิ้มออก
จะบ่มีการที่ยึด
บ่เมื่อกี้ถ้าโทรไปบอกว่ามาแม่สิยึดเงิน
จะบ่มีการที่ยึดหรือว่าเอาไปคืนจังซั่นจังซี่ บ่มีตัวนี้เด้อแต่ว่า ให้ รักษาบุรวัตร รถจักรยานพาหนะเป็นหยังจังให้รักษา เพราะว่าคือรถจักรนี่ก็ผู้เชี่ยงเปิดสมทบ
อืม
เงินบ่เสี่ยงก็สมทบนำ
และเงินบ่เสียงอีกในครอบครัวหาเพื่อสิได้ คือรายค่าย่อย บางเทื่อนี่ผิดกับลูกกับเมียก็มีได้เงินจำนี้บางครอบครัวนี่แม่นบ่ละ
อืม
2,000 บาท เพื่อสิหาเงินได้นี่ เฮ็ดตัวนี้นำเนาะ
เนี่ยพี่
แต่ว่า บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเฮาซอยคือเฮาซอยในตอนนั้นเฮาบ่ได้ว่าหยัง มันมีอยู่ว่าการที่เฮาบอกว่าเอ้า เป็นของเจ้าเด้อรถคันนี้แต่ว่าอีกใจหนึ่งน่ะบ่แซงคิดแล้วว่ามันสิเป็นหยังก็แล้วแต่รถคันนี้ให้เรารักษาเอา มันสิพังมันสิพังหยังก็ได้เพราะเราเป็นคนมอบให้แล้ว
อืม
แต่ว่าให้ไปรักษาเอาเด้อ
โดย
ตามนั้นแหละผู้ใหญ่ผู้เพิ่นซอยผู้เพิ่นสมทบมานี่เพิ่นบ่ได้ต้องการหยังคือผู้แซงบอกแหละแต่ว่าเพิ่นก็เสียความรู้สึกอยู่ดอกแต่ว่าก็มันจั่งใดเนาะ
แม่นแหละบ่ใช่เพิ่นต้องการแค่ว่าเห็นอันชีวิตของเจ้าอะดีขึ้นแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เพิ่นก็ เสียใจหั้นแหละแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วในเมื่อมันมอบให้เลย เพิ่น ว่าสิดีขึ้นมันกลับกลายเป็นแบบนี้เนาะ
นั่นแหละก็รถจักรนี่จะ ทางเอาเป็นซาเล้งของทางเวลาเนาะทางพี่เพิ่นเนาะ
โดย ทางพี่เพิ่น พี่เพิ่นว่าแนวใดซะ
เนาะอันนี้ทางพี่เพิ่นก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องอันนี้ทางศรัทธาจากทางผู้ใหญ่ทางพี่ร้อย เรื่องดินนี่บ่เสียงบ่ฮู้นำเนาะเพราะเป็นทางพระอาจารย์ซื้อให้แต่ว่าเรื่องบ้านแล้วก็มีผู้ใหญ่สมทบมาเรื่องหลังคานำน้ำไดเจาะเนาะ
แม่น
แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าหน้าเพชรโอ้หลายอย่างได้พี่น้องเนาะทางพี่เพิ่นซอย
อืม
แต่ว่าพี่เพิ่นบ่ได้ต้องการหยัง ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้สร้างให้ครอบให้ครัวแต่ว่าบ้านเด้อ บ้านเฮือนซานนี่ ให้ดูแลแต่ว่ามอบกรรมสิทธิ์
เป็นของเนาะลุงมน
เป็นของทางน้องกะมูล ของทางลูกเจ้าเด้อ อย่างอันนี้ทางพี่เพิ่นเขียนมานี่เด้อพี่น้องอันนี้บ่แจ้งอ่าน
มันยาวเลย
ยาวเป็นแผงเลยเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเอาแบบคร่าวๆเอาแบบจบง่ายๆเด้ออันนี้เด้อ พ่อแม่ดูแลปัดกวาดเฮือนชาติเจ้ามาอยู่นี่ก็ช่วยกันรักษาบริวารรักษาอันใดที่มันบิดมันเบี้ยวไปหาเงินมาต่อเติมเอา สีมันบ่งามก็ไปซื้อสีมาใส่แต่ว่าอย่างเฮือนชาตินี่
อัน
ก็ต้องขึ้นชื่อ
บ่ต้องยิ้มผู้เบิ่งผู้
ของลูกเจ้าเด้อ ถ้าเป็นหยังมา เฮือนนี่ขายบ่ได้ไผมาอยู่บ่ได้จังซั่นจังซี้ บ่ได้ตัวนี้เด้อ
มามั่วสุมพาหมู่คู่มานี่บ่ได้
นั่นแหละเนาะ ก็ยังเป็นของเจ้าคือเก่าหั่นแหละ มีแต่ว่า จั่งใดพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้มีหยังมากมายเลยเนาะ
บ่นะก็มีแต่บอกว่าเฮือนซ่านนี่เป็นของผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็มีแต่ให้เจ้าหารักษาจะพาผัวมาอยู่ก็เจ้าก็ มีเวลาผิดเถียงอิหยังกันก็ห้ามทำลายข้าวของในนี้
โอ้ตัวนี้ก็สำคัญได้ตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็ได้
ห้ามทำลายข้าวของเด็ดขาด
ตู้พัง เอาลุงหิวข้าวหิวน้ำมาใส่ตู้โอ้บ่ได้เด้ตัวนี้เนาะ
ห้ามเอาไปขายอีก
ขายบ่ได้
ไม่ว่าบ่ได้เลยเจ้ามีผัวเลยบางทีเจ้าหักผัวเจ้าจะตามใจผัวเจ้าเฮ็ดได้ซะ
อัน
นั่น
นี้ก็มีส่วนเนาะ
อืม
ตัวนี้ปัจจัย
บางทีหักหลายแบบว่าตายตายผัว
แม่นตัวนี้ปัจจัยตัวนี้เฮ็ดขึ้นนี่ถ้าแม่นถ้าเฮ็ดขึ้นนี่ สิ้นหวังแล้วเด้ ไปขายนะเฮ้ยนี่จบแล้วคันว่าบ่เฮ็ดเด้อ
นั่นบอกเอ้ามึงเฮ็ดเผื่อกูบ่ได้พ่อเพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นช่วย
บ่ได้ได้ห้ามเด็ดขาดได้
บ่ให้เฮ็ดตัวนี้ ดูแลไว้ให้ลูกเด้อ
โดย
ใบน่ะอยู่นำไผจ้ะ
อยู่นำแม่เลี้ยง
เออให้เราเอาไว้เลย
กับป้าแม่นำเลาหั้นแหละ
บ่ต้องไปเอาเองนำเรา
ใบตาดิน
จนกว่ากับมันจะใหญ่เนาะ
คันใบตาดินมาก็สิฝากแม่นำเลาหั้นแหละ
แม่น
คือรถล่างนี่คือการซาหลอกซาเล้งปลดออกก็ เอาไว้ห้ามเฮ็ดหยังเด็ดขาด
ป้าแม่นเฮือนประชุม
เอาหั่นแหละเนาะมีแต่ว่าทางหมู่เชียงก็ บ่เว้าหยังหลายมีแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดสิได้ลำลากันก่อนเด้อ คลิปนี้จะบ่เข้ามาอีกแล้วขอจบเลย หมู่เชียงมีแต่ว่าให้ชุมเจ้าตั้งอกตั้งใจจับมือกันหาอยู่หากินหรือว่าเป็นหั้นเป็นนี่ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
อืม
เด้อ
โดย
ให้ตั้งอกตั้งใจบัดนี้ เป็นซาลานแป้นรักษาเอาบัดนี้
คือจะบ่มีไผเข้ามาก้าวก่ายเรื่องครอบครัวซุมเจ้าแล้วนะก็มีแต่มาบอกให้ฮักซุมฮักษา เรือนชานที่เพิ่นผู้ใหญ่ให้
มีแต่ว่าอยากให้ได้รับได้ดีแหละถ้ามื้อใดวันหนึ่ง
มอบให้
บ่เชียงโอ้ไผนี่ ป๊าใส่ทอง10บ่นี่ก้อย มัน5-6 บาทบ่ บ่เชียงก็ได้เด้อ ได้บ่เชียงอีกป๊าดีแฮงแท้ เนาะ ถือว่ายินดีนำตัวนี้เนาะให้มันเป็นจังซั่น
ก็โทรหาเอื้อยก็เอื้อยเอ้ยเฮามีเงินมีคำอะไรเฮาสิเลี้ยงเจ้าได้ที่อันก็ว่าเอื้อยล่ะเอ้ยน้ำมันน้ำมันรถตีหัวอย่าโทรหาก็จะได้เอื้อยก็บ่มีคือกัน
ตัวนี้บ่ไหวตัวนี้เนาะ
เอื้อยก็สิตาย้แล้ว
โอ ย เนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นละ มีแต่ว่าอยาก ขอคำ บอกพี่บอกน้อง FC และก็ทางผู้ใหญ่ก่อนจะจากจะลา
ขอบใจทาง ผู้ใหญ่หมด ทุกท่านที่เฮ็ดเรือนให้ ซื้อดิน เฮ็ดซื้อตู้ซื้ออิหยังซื้อให้หมดทุกอย่าง ขอให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ก็ขอบใจทีมงานสายบุญ ที่เป็นสะพานบุญให้ โดย ขอบใจ
เอาได้พี่น้อง
เป็นจั่งใดสโมเนาะ
อารมณ์ดีให้ได้
ดีใจแล้วผิดหวังแล้วเราบัด
ปิดแล้วแต่นี้ต่อไปก็บ่มีไผเข้ามานี่เจ้าแล้ว ให้เจ้าอยู่แบบมีความสุขซะ
เป็นในความรู้สึกเลยนี่โม ในใจนี่เป็นจั่งใดความรู้สึกดีใจบ่
ดีใจแต่บ่สนิท
ฮะ
อือ
<laughs>
ยังก็บาดนะโหสะใจบ่
ดีใจมีเท่านี้บ่ได้มีรู้สึกผิดบ่รู้สึกหยังเลย
ดีใจใจได้ปลดซาเล้งดิ
ความคิดอย่างเดียวคืออยากปลดซาเล้งออกนี่ ตามใจผัว
บ่อันน่ะ
บ่อย่ามาบ่นะมึงตามใจผัวหลายกว่าข้อยว่า
แต่แล้วบ่มีไผเข้ามาเลยเด้อ
ผัวบอกบ่
บ่เราละอยากปลดเองเพราะว่า
บัดนี้
อัน
มันยากบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็ให้ยุติแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้เขายุติหมดแล้ว คลิปสุดท้ายแล้วกับเจ้า
เออ ถ้าว่าตีนรถหัวหรือตีนรถออกก็กิ่งหาข่อยบ่ได้อีกได้
อืม อืม
แต่ก็คันเขา ให้เห็นคือเก่าได้ข้าวของในเรือนในซานนี่ฮะ เจ้าสิเอาไปขาย บ่ได้ เอาไปจำนำก็บ่ได้
โอ้ยอัน
เจ้าบ่มีสิทธิ์
แม่น
เพราะว่าเพิ่นสร้างให้ลูกเจ้า ถ้าลำพังแต่โตเจ้าก็คือบ่เสียงเว้าแหละ ก็คือสิบ่มีทุกมื้อนี้ดอก
บ่
หลายคนช่วยเข้ามาเนาะ
เจ้าได้ญ้อนลูกเจ้าเท่านั้นแหละ เรือนชานดินดอนตอนหญ้าก็ญ้อนกะมลหั้นแหละ มีแต่ฮักแพงเอาบ่แม่นสิว่าแม่กินอิ่มลูกจั่งกินทีหลัง ฮักหอมเอาลูกหั้น อันนั้นก็พ่อเลี้ยงเดะบ่แม่นพ่อแท้ๆถึงสิเป็นในน้องพ่อก็
อาวบ่
แม่น
แม่นบ่อาวเนาะ
อ้าว อ้าวน้องชายพ่อ คือว่าน้องชายติดผัวเก่าแต่ติ
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
คือใช่ อืม
อันเจ้าก็เคยเห็นน่ะเจ้าก็พาเลาก็พาจะไปหาแม่ลาวอยู่บ่
อ้าวก็นอนอยู่เรือน
<laughs> นอนอยู่ในเรือนอีก แล้วก็รู้นำกันอีก เจริญพรญาติโยม
จริงผ่านจอ
แม่นเราก็คิดว่าเพิ่นเว้าลิ้นตอนนั้นเพิ่นว่าน้องผัวโทรมาจีบ ก็คือจีบเขาก็สิว่าหยังเขาว่าเอออย่าไปหลงกลอย่าไปอันนี้บางทีเขาเห็นมีเรือนมีซานแล้วก็เขาเข้ามาใกล้เนาะเห็นปกติเขาก็บ่เคยโทรหาเขาก็บ่คิดว่ามันสิไปคล้อยตามคำหวานของเขาหั้นน่ะ แต่แบบว่าพอเขาอ่อนแบบว่าโอ๊ยเจ้านี่นั่นนี่ข้อยรักเจ้าเด้อเจ้าอย่าไปอย่าถิ้มข้อยเด้อบัดไปลงคารมเขาซะอันนี้ก็สุดแล้วแต่เจ้าดอก บ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตเราก็คือกันหั้นนะเราก็บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ดอกเนาะ
แม่น
เราก็บ่รู้จิตใจเราคือกันนะแต่ว่า เขาก็บอกหลายเทื่อแล้วว่ารักไผก็ให้รักคนที่ว่าเขาเบิ่งแยงเลี้ยงดูได้ แต่ว่าญาติพี่น้องผัวมันก็บ่แม่นเดะนี่น้องแท้ๆเนาะสู <laughs> น้องสู
สู้
โอ้ย
ก็บ่อย่าไปง้อเขา
เออ
มันบ่ได้อันนี้นะมันบ่ได้มากมายหยังกะเดะกะด้อ คือว่าล้อก็บ่ได้ลากไส้ลากดินมันน่ะนะ บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกเฮาที่อยากให้เข้าเพราะว่าเราอยากอั่นเว้าให้จบเจือเว้าให้ตกให้แตกหั้นน่ะ นี่พอเราก็ได้รับรู้นำเนาะอันนี้ยังมีแต่แล่นหนีอย่างเดียวมื้อนั้นก็ฮ้ายเมีย โอ้ฮ้ายคันเป็นโก้คันเป็นข้อยนี่ปาดโถ่
เราหิวข้าวแม่นบ่มื้อนั้น ก็ อารมณ์เราก็เลยชั่ววูบแหน่หน่อยหนึ่ง
หิวข้าว
กำลังสิไปเฮ็ดเวียกพอดีเจ้าโทรมา
อืม
ผิดนำข้อยอีก
บ่
เฮ้อ
ผัวเรานะ
บ่แล้วว่าเพิ่นข้อยโทรไปหาเขานี่แหละให้เขามาพี้
อืม
เพิ่นว่าพอดีเราโทรไปเพิ่นหิวข้าวเด้ผิดนำข้อยอีกว่ะ
<laughs>
เออ
บ่กำลังสิไปเฮ็ดเวียกกำลังเตรียมตัวไป
ก็นั่นแหละ หิวข้าวมันฮ้ายแบบนี้ผิดนำข้อยอีกหยังวะ งามได้เลยเนาะเพิ่น
ยังก็บ่ได้เอามา
ตั้งแต่มีผัวนี่งามได้เลยนี่
สะอาดสะอ้างบ่
ผิวสดผิวใสดิ
เออทรงผมก็สวยเพิ่น
อืม อืม
นะโอ้ยมีสะบัดอีกโอ้ย
สบายหมดแล้ว
โอ้ยความมึน <laughs> อย่ามึนแล้วบ่
เมื่อกี้นี้น้ำตาคงเพิ่งอยู่ที่
<laughs>
<laughs> วันนี้
อืมกล้องก็บ่อยู่นิ่งเลยกล้องก็
อืม อ๋อ
อ้าวเรา
เอาพาผัวไปกินข้าวซะ
ทาง
ประมาณนี้แหละใช่ไหมเพิ่นสิได้ถอดสลับสลิงเพิ่นเลยมีความ
นางโอ ทางบ่เสียงโอลมทางสามโมงพี่น้องเอ้ย
เอา
ดีใจ
ก็ได้ไขถามเพิ่นอีกรอบเนาะจักนิด
เพราะว่า
สบายดี
จักหน่อย
เพิ่นอยากเอาออกไปโดนแล้ว
เฮาก็สิเฮาก็บ่ได้มาใกล้เลยแหละเพราะว่าปกติเฮาก็บ่ได้มาใกล้อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่า
ถอดลงไปแล้ว
เอาจังใดข้อยคือกันนั่นแหละเพราะว่าเอ้าจังใดว่า
เฮาก็ตัด ตัดไม้อิหยังหั้นแหละ เพิ่น
น้อง
อยากถอดลายมือเด้บ่
บ่ได้เข้ามา
จังใดก็
เท่เอ้ย
แต่โดนแล้วเนาะเอ้ยนะ
ป้าเด้อเว้านะ
อันนี้ฮะ
เว้า
เพิ่นขอเฮาอยากถอดลายเทื่อแล้ว
อาจนบ่จื้อเจ้าบ่เท่เลย
บ่ เป็นจั่งใด
เอ้าเฮาบ่เห็นเจ้า
เรางามบ่
ลงแล้วเนาะ
เฮาบ่เห็นเจ้ามาหลายเดือนเลย
ถึงแล้วเนาะ แม่นมันถึงเลยดิ
อาจจนสองคน
อืม
มาสองเลย
แล้วเจ้าบ่อยากติดซาเล้งแต่ต้นเลยตินี่
ป้าป้าเด้อสมมุเด้อ
สิซิ่งบ่สามโมงบัดนี้
ป้าป้ากับป้า
นะ
อ้าว
จิ้งจกก็มีมันว่า
ป้าป้า
<laughs> ขี่รถ
เอา เดี๋ยวเลย เป็นทางมาเทียบกัน
อืม
เนาะ
คันถอดออกแล้วไปป้านี่แล้วสิโทรหาถามพี่รออีกเทื่อหนึง
สบายดี
ห้ามให้เจ้า
ลงบ่บัดนี้เนาะ
ห้ามให้ไผเฮ็ดตัวทีบเด้อบ่มันแพงเลยได้เนี่ย10,000ผู้ใด
สลิงนะ
ข้างซาเล้งนี่แหละ
เอาไว้ใช้เพิ่นไปคน
เถื่อก็เมื่อไป
เดี๋ยวสิจะก็สิเทศหาพี่รออีกเทื่อหนึง
เถื่อก็เมื่อไปพุ่น
บ่ no no no
มันยากบ่สามโมหรือว่าแนวใดอั่นจังหวัดจังหยังออก
บ่มันบ่ได้
มันติดหัว
เออ
ตีนหัว
ว่า อันนี้อย่าพ่นเนาะ
อันน่ะเปลี่ยนตีนบ่พอฮอดเท่าใดหัวอีกเลยเด้
อืม แต่อันนี้ไปเวียกไปงานกันขี่อันนี้ไปแบบนี้เนาะ
โดย
สบายแน่
อืม
ก็ทำบ่ได้เก่ง
นั่นละ ไปทางสลากออกมาแล้ว ภาษีพานกลับแล้วบัดนี้เนาะ อ้อสบายดีเด้อบ่เสียง
ไปเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย ข้าวกินน้ำได้บาดนี้ไป
เนาะไปกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะยุติแล้วบัดนี้เฮากันเนาะ
อืม ตีแล้วบัดนี้ขอ แฟชั่นซะเนาะ
เพิ่นดีใจเมื่อกี้นี่เพิ่นน่ะ ดีใจที่ได้ปลดซาเล้งเพิ่นว่า
ก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดเนาะเพราะว่าเราตัวนี้เราห้ามเราบ่ได้เพราะว่าเรามอบให้นี่เด้
<laughs> แม่น
อ่ามอบให้แล้วแล้วแต่เราสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่
เลย เฮาก็มาก็ได้ขนมไปฝากลูกอีก <laughs> บ่เสียงขนมให้ เอ้าตัดไปกินข้าวซะไป
นั่นแหละเนาะ ไปเนาะเดินทาง
เฮาอิ่มแล้วเฮาอะ
รีบแล้วบ่ไปใช้แล้วไปเดินทางกันได้ซะเด้อ
โดยๆๆเดินทางปลอดภัย
เอาเนาะสบายดีเด้อ
โดย อาชะนวน
ไปดี
โดยเนาะพ่อพี่น้องทางสลากก็สิขอตัวกลับก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องโดยไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี